อะวเบนกรลาสิ่งออสรากว่าดีไซน์เนอยู่รันนี้เนาะน้องให้มาเก็จงยาพี่น้ลบัรชรถใช่เนาะเลออเทสานเนาะเอาไว้ได้เลกพาามาเลียเลถอออได้กันเนาะเนี่รถมีอยู่ติดออได้ขาอย่างเนาะสิ่งใกอแพารามาแทนรถบวมาแทนเลมุกกวาเดมาแทนเลสารยินแค่อะไรเนาะอยู่ตรงกุใจบุชยี่ ต่นเลทุพเนี่ยอยู่เนาะเลือกตนเลยทุย่เนาะอยู่อาชวเวดาแช่ในที่อคุบ้ามาแช่นี้มาเนี่ยอาคามลาบดีอาคาเนาะจะเคลียร์เนาะอาชวเวดาแช่นแล้วอคุบาตีเนาะละบมาละลานุ่ยมาอ๋อละลาสามมาอ๋อละลาลิมมาอ๋อละลาเย่มาอ๋อเนี่ยอคุยบ้าจสาต้องสาเนาะสาบุเนาะให้มงดานเน็ตแกเนี่ยอยู่เาให้ลาเนาะลันจเนาะจะย่เนาะเลยแช่นะเจก่อก่ทองเลือกกูใจเดกีกคคลเด็กเนาะเกลสินดีกอเด็กอีกบ้า อโยเนาะปัดไปแม่เนาะ NC.0 เนี่ยซื้อตัวบ้าตัวแว่เนาะเตะเลยเนาะอะอนุวิเทรเนาะอกุดอเอลีบีปอนเนาะควาดอฉ้ําบีอนุเทวบาอารโลจมยูใส่จาบาเนาะอะควาดอ NC ปัดไปแม่เนาะตะเทียดอ1000เลสิเด1300เลสิเดอ่า1200เลสิเดเนาะอะญูๆเวสิเดละละเลละเนาะอารโลมิงลาบาคะเนี่ยติลืนทูสั่นเนี่ยอนุถွေดิกูลายောက်ไม่เสร็จไปมาผิดไปได้คะเนี่ยอารโลๆอกุเนาะยังแลตั่นเนี่ยเนาะติลืนทูสั่นเนี่ย อันนี้เธอดี๋ยวเลิกอ่ย็นเยนเราะดะไดเนาะอย็นเล็บตนี่บัพกี้เลยาสู้ราอีสี่เดียดีมาเชนนี่เดียดี้เลิกอันนี้เธอเอาหนูเดีอันนี้เธอเลิกออุ้ยมาพิชตาได้อารมกูลาปิบัมาเกค่จ้บก็แยูหอบมัน่เจเคเลยอ๋ออยู่โอเคเลยอยู่คบ้านดหอซิแตาน่เนาะซิบโตมัตตไปมาดาวด้อมไม่เคเดือดใจบ่เนาะดาวดอมไม่เคลดยใจเดดาวไม่ไเยดอ พวกเันเยอะน้องใ่้เรบหลุดเอลมาเล็อายุปุ๊กเดียว <this> you you <Moon S 1> ่อเนาะจ้าเรามีคลีเดียใจป่เนาะคุกคิีมีคลีเดียคิดสายนะะ้าใจเลยไทยมาหลุดยื่อป่เนาะตาตาเราจะแทน้อง้อ่าเนาะรแบนในลาสซ่ลาคุยมาตัวตองกู้ทองนาะตาเาดาบจะไม่แม่เนาะ ดาสิดาดาจะต้องริทองไปวเนาะดาได้ทำไมเละเอ่อสกุลนี้ใช่เนาะดาจะสวมมาจะต้องลิทอไปสิโตสิตังเนี้ตันีมเนาะมาสกัดเได้ดิบะมเิสิเนาะดายอมยมยสิดเขย่าเลอสิดเย่างเลสิดอภิยงเลสิไดเนาะนั้นจะาอลาชาบาลุ้ให้คบบาเลเนาะดาเขยเนาะดาจะต้องริทอไปเนาะดาจะสวมมาจะตองลิทอไป เ well. จ road, นะีจ๊อลามาลาไปเจคูคูตุ้นี้หลดจยเีได้่นโดาคิดใช้ไ่นโน้ดามีครเดยจ๊ะเออดาขาดตู่โนอดาอย่างโซเป็นเนะดาดาหนึ่งป้านี่คมันที้ดานึ่งป้านี่ตีใจยเจี๊ยบ้ิมยุสเนี้ยเนาะเจีดาดาเน้ดาดาน้ดลุดเียมาแรงดาดอ

ตาสบายสิเนาะชี่เสลีอืมตาีม่กรมว่านอนไม่กอรอ่านยูสเซอละาม่กรรมไม่กรรมระยะเอดตาตัวใช่บ่เนาะอ่าตัวใช่อี๋เสียงลาอะไรอีแตาตัวตาองทองบ่เนาะ 没事的，没事的。你好。呀，咱们有时间了啊，不走。嗯，我们好嘛，你这。我们嘛。嗯，完了，还不走。你昨天没好好，昨天没吃嘞哟，把咱昨天没念了，昨天没给嘛。呵呵。 เราอชแล้วอเราใช่เรล้วีมาเนี่ยเราไปซ้อยู่ตลานือมาตองซืต้องคุณทางเนาะเออนนี้เรซื้อแเมลซื้อไซเลซือมาอย่งเลซื้ออาอย่งเลซอตแต่เจ้าตัวคุณน่าจะถืออาปีละบีบหนอแต่เจ้าตัวก็ได้แต่ถือาบีละบีมาไหมเนาะจะดูเจดูเนา้าดู Kìa bố cho kìa bút nó sắt này nó xong Là luôn. không này xong luôn rồi Ừ. Rồi block xe nè. anh giờ đang liên hệ à, này. muốn à, mà mơ.

အားလုံးင်္ဂလာပါခင်ဗျာအောင်စုလာဆိုင်ကရဲဆိုင်အခရို့ဟာကဲထုံလဲနော်နောင်းဆိုင်နဲ့နောင်းဆိုင်မပေးသေးလဲနော်32 32 32ဆိုင်နော်ဖက်အန်းနာမှာပဲနေတယ်နော်ဒီလန်ကသွားတဲ့လန်းကြော်ကြီးနဲ့ကွယ်ကိုကြိုက်ကိုကြိုက်လန်းကြော်ကြီးနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုလက်ဆောင်လေးရပါတယ်ခင်ဗျာပါ खु လာ ดาเลสสอนเนาะจารย์တို့မဝယ်ရဘူးเนาะบ่ဖြစ်เลสそれอခုเฉยมาเอเนี่ยได้เฉยมุโลเนาะดียาดีเลกูไม่ผิดมะนี่จ้ํามาเยกูอธิกท้าพี่တော့ลิอ่าดีอนุฐแทโอ้กูโกกูย่แมเนาะลายောက်อาเปบาลูกอารมณ์กูဖိတ်จ๊ะရှင်มาတယ်เนาะอารมณ์ဖိတ်ขอบาเดคะเนี่ยดาเลสสอนย่าดาเนาะจ้วดาမဟုတ်ပါအောင်เนาะอารมณ์กูลาแห่จิไลใส่ใจ ไอ้ยงเยมม่อาจาย์ทเราผมนเนะทมาจี้ยองเดียมีมีเสียงเดาแมมาเกาดีวนท่าท่าดคนหน้าเดาแบยาวหลายะาอะรกูปลุกยามเนี่ยไม่เซได้อันนี้เนี่ยกวนเนาะอกูนเสียป่านาะอะไรกูตาตาเนาะเฮ้ยอกก็เวลาใส่อยู่เนาะมาตาแกมาเราใช่มาเราแก่อ่ะีใช่นรือเรหอยูนาะเราไบมาเราลับเนยเราหลับสซะเลยลาเคยย่างห้าักเยเช่ดียวช่มอตาานเนาตากเช่นยหยนหลอกแกเลือกกใจ กอาบ้วหอเกไปหอระเบิดอะไนมาเราใส่อยู่น้อเรา้ดแล้ตอนไหนยงเยดเราแล้วหมายมนหมาแล้วไปเด้มึงจะเข้าอจะเลอจะเอหอจเคจะออยู่เ่นชายเลกหอหตัดน้เล็หอนูตุ้เอาวะน้นี่มาเราย่กอเร่เูนูตุ้เรียกสกอเร่ได้เนี่ยหนูต้ยนใช่ป้อาพยานน่าจะอยู่หนูตุ้ยยาวน่ะอ่ามันห้ปดีเอาวีนี้สี่ร้อะเบยลยกันระบเนี่ยต่านูตมาไหลเลยเนี่ยใช่ไหล เออาดูของควายที่พอนโอเคโอเคนนองสักก็พาดูเนาะเอาละโวเอ็ดูกวาได้สายบายบายังคุณนแก่เอาละมิงลาวคนอาสุลา a t ควาดเนาะอะข้าอยู่อยู่โอเลติลุ่ทูไซมาปอนะที่แนนี้ ที่หัวษาบาเลยก็ใจรดตั้วได้ลันจ้ามาปอนเนาะอารุโฆบะโลปรามเนนึกเสร็จแต่อันนี้ไม่เสร็จแต่อันนี้อ่าอะกุเฉยมาเออันนี้เฉิ่มมุลุอารุโฆอ่าดิอนุ้วถဲเลโกมะผิดมะเนงูหามาปอนเนาะจ้ามันเยอตเลยญีญญุตะปอนเนาะอนุ้วถဲเลโกส่งทาไปบาลุပြောฉิมมาเนี่ยอารุโฆอาเป็ดฉิยยิติลืนทูส่ายโกลาอาเป็ดจาบาลุอารุโฆไม่เสร็จปาได้คะมะตะตาถ้ามื้อเนก็ใจจีอยู่อ่ะ ลาปิจาวาลุติลินทุใสมาอารโลภิกขอมาเดคะมายอารโลภกจิเตนจิเสติมาเดคะมายလို့ပြောစီมาเด